โดย ในการมอนิเตอร์สถานการณ์เนี่ยมีทหารมาคอยติดตามอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขามีการประสานงานร่วมกันระหว่างกทมกับเจ้าหน้าที่ทหารนะคะคุณชัชชาติก็บอกว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารระดับเสเนี่ยคอยนั่งมอนิเตอร์สถานการณ์น้ำอยู่ด้วยเพื่อประสานงานให้ทหารเข้าไปดูขยะที่ประตูระบายน้ำนะคะโดย ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยนะคะก็บอกว่าทางทหารเนี่ยก็กรุณาพร้อมนั่งคอยอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะคอยประสานงานนะคะถ้าหากว่าประชาชนเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็จะประสานทหารเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะนอกจากทหาร เหล่าทัพแล้วเนี่ยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการสั่งการขอความร่วมมือประสานไปยังกระทรวงศึกษาธิการด้วยค่ะในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์นี้เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำท่วมสูงรถตายกันเป็นเบือค่ะ
ครับ
นะคะก็เลยจะต้องให้ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะคะพลเอกคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมนะบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สั่งการให้กลาโหมทุกเหล่าทัพประสานขอความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการจัดอาสาสมัครจากกรมอาชีวศึกษาค่ะร่วมกับทหารและเครื่องมือช่างกระจายลงพื้นที่ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะคะจะได้ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนกรณีที่รถตายอยู่บนถนนเนี่ยนะคะโดยได้มีการประสานกับกทมและจังหวัดปริมณฑลจัดกำลังพลและเครื่องมือช่างไปช่วยแก้ปัญหาขยะแล้วก็เปิดเส้นทางระบายน้ำในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังจะได้ระบายสู่คลองได้เร็วขึ้นนะคะเพื่อลดผลกระทบด้วยแล้วก็รวมถึงประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจถนนโครงสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่อาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังนะคะ
ครับก็ประสานความร่วมมือกันหลายหน่วยงานนะครับช่วยๆกันนะฮะอันนี้ก็ดีนะเพราะว่าอย่างสมมติ ขับรถไปแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันระดับน้ำมันสูงแค่ไหน
ค่ะ
เข้าไปแล้วออกไม่ได้แล้วรถตายอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เราก็จะ ยิ่งผู้หญิงด้วยเนี่ยทำอะไรไม่จะว่าแต่ผู้หญิงเลยผมรถผมเสียผมก็ทำอะไรไม่เป็นอ่ะเปิดกระโปรงเป็นอย่างเดียวแล้วก็ทำท่าเหมือนช่างแต่ไม่รู้เรื่องหรอกนะ <laughs> นี่ก็จะมีประสานเอานักเรียนอาชีวะมาอันนี้ดี
ค่ะค่ะ
นะ อาชีวะเพราะเป็นการซ่อมเบื้องต้นอ่ะทำยังไงจะให้รถผ่านไปได้นะครับอันนี้ท่านนายกก็ได้สั่งการในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะเห็นว่าเขาทำงานด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเห็นเจ้าหน้าที่ทหารหรือจิตอาสาก็อย่าไปถามว่ามาทำไมมาเกะกะทำไมอย่างเงี้ยก็อย่าไปถามแบบนั้นเพราะเขาทำงานด้วยกันเนาะ
คือมันต้ องเพลาๆบ้างนะ
ค่ะ
เพลาๆบ้างไอ้เรื่องแบ่งฝ่ายเรื่องแม่ทหารมีไว้ทำไมนี่แหละมีไว้แบบนี้แหละนะ
ค่ะ
เวลายังไม่มีต้องไปรบกับใครก็มารบกับน้ำรบกับขยะรบกับไอ้ความเดือดร้อนของประชาชนใน
ค่ะ ค่ะ
ทุกรูปแบบคือทหารจุดแข็งก็คือหนึ่งมีกำลังพล
ค่ะ
มีการจัดตั้งมีระเบียบวินัยมีเครื่องไม้เครื่องมือก็เอามาใช้ไปเป็นประโยชน์กันนะครับคือถ้าเราคิดว่านี่มันเป็นงานของบ้านเมืองนะใครมาช่วยกันนะอาผู้ว่าชัชชาติฉันไม่ได้เลือกแต่ว่าเขามาทำงานฉันก็ต้องช่วยให้เขาทำงานสำเร็จอะไรแบบนี้บ้านเมืองก็ไปได้แต่ถ้ามานั่ง
มีเครื่องมือ อืม
การท่าการทหารมาทำไมดูซิมันจะมาแย่งซีนผู้ว่าฉันเหรออย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยคือมันก็มีคนคิดแบบนี้นะ
<laughs> เหรอ
ไอ้ในตามโซเชียลเดี๋ยวบอกโอ้กุ้มใจจริง
แล้วก็ไม่ต้องแบบว่า แบบทหารไม่เห็นทำอะไรเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ไลฟ์นะคะ
เออ
หน้าที่ของเขาคือมาช่วยเหลือประชาชนนะคะ
บางคนบอกทหารไลฟ์สิเดี๋ยวจะออกนะไม่ต้องหรอกทหารก็ทำไปนะครับ สื่อจะเอาไปเผยแพร่ก็เอาไป
ค่ะ
นะอ้าว
ค่ะ